สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก้อยจะมาสอน ห้า step ง่ายๆนะคะสำหรับการทำ burpee นะคะเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งท่าเริ่มต้นเลยค่ะไปเริ่มกันเลย ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองค่ะ ห้า step ง่ายๆในการทำ burpee ค่ะถ้าใครไม่ไหวก็เริ่มที่เลเวลหนึ่งเลยแล้วค่อยฝึกไปเรื่อยๆจะถึงเลเวลห้านะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ